จ๋าแม่จ๋ามาทุ่งนามาตัดกล้วยขาย ลูกชายบอกกล้วยแก่ สองเครือใหญ่ๆเลย ตอนนี้กล้วยแพงมากนะ กล้วยแพงมาก ราคาหน่อก็หน่อละ50 บาทนะปลูกกล้วยขายอะ อันนี้ยังไม่ได้ขุดเนาะ ขุดไม่มีไม่นี่ ไม่ใช่ไม่มีลูกค้านะมีลูกค้าแต่ไม่มีเวลาขุด เจ้าของเขาทำงานไง วันนี้ลูกเครือแก่ก็เลยมาตัด ปลูกง่ายนะ ปลูกกล้วยถ้าเราปลูกเป็นกอกอเวลาลมพัดมาอะไรมาก็จะเสียหายใช่ไหมแต่ถ้าเราปลูกเป็นสวนเนี่ยระยะน่าจะ2 วาเนาะห่าง2 วาเนี่ย ดูเครือ เครือดีมากเลยแล้วกล้วยมันก็จะไม่เสียหายอะไรนะ แต่กล้วยหักมุกมันเสียอย่างเดียวว่าหัวปีมันกินไม่ได้แต่หัวปีมันจะขม <coughs> ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าจะกินเครือได้ โอ้ยนี่มันหัวปีกล้วยหักมุกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ตะขอไปไหนเดี๋ยวสอยหัวปีทิ้งก่อน ถ้าเราปลูกงามแล้วตอนนี้มันจะไม่ไอ้นี่แล้วจ้ะไม่ต้นหญ้ามันก็จะไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นละ สวยงามมากเลย มะละกอก็มี มะละกอเหลืองๆ เดี๋ยวเก็บมะละกอก่อนโห มะละกอดีจังเลยเหลืองดีจังเลยเก็บไว้ แกงส้มเนาะ อ้าวกล้วยนี่ก็แก่ไอ้กล้วยหักโบไอ้นี่น้ำว้านี่แก่แล้วนะเนี่ย
แก่นั่นแหละรอเขามาตัดสิ้นเดือนนี้ไง
อ๋อ
มีออเดอร์หมดนะเอาน้ำว้าออเดอร์ดิ
น้ำว้าหวีละ20
น้ำว้า20 25
โอ้โห20 25ถูกกันเนี่ยฉันเห็นในตลาดหวีนึงตั้ง50-60 บาท โอ้ยแก่แล้วน่ะตัดได้แล้วกล้วยน้ำว้า ไม่มันตัดปีกล้วยนี้ออก2 ปีเนี่ยกล้วยหักมุกเนี่ย อ้าวนี่ก็แก่เนี่ย นี่ก็แก่ลูกกลมเลย อันนี้น้ำว้า น้ำว้าโอ้หัวปีโอ้ หัวปีไปเดี๋ยวไปดูกล้วยสิ แหม มันก็จะยัดเหนื่อยปีแรกอะปลูกกล้วยอะมันจะรกปีแรก ปีสองปีสามปีสองนี่มันก็ไม่ยุ่งแล้วเก็บมะละกอก่อน กล้วยน้ำว้าหัวปีอย่าตัดทิ้งนะอ้าวอีนี่กล้วยอะไรด่างเนี่ย มะลิอ่อง มะลิอ่องด่าง สวยงามมาก ค่อยๆตัดนะเดี๋ยวมันจะล้มช้ำ โอ้โห อะไรกินซะหมดเลย กล้วยแพงๆแล้วปล่อยแมลงกิน แค่นี้ก่อน มีเวลาขุดหน่อขายบ้าง มีคนสั่งหน่อมาเยอะมากเลย กล้วยหักมุกอะ ยอดมาช่วยยายถือ กินได้แต่เวลาทำงานนะใส่แรงไม่ได้เลย
ใหญ่จังสองเครือ อย่าลงมันหักนะอย่าดึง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 
มาช่วยยายถือสิ